สารในชานชาลาที่ หก ค่ะ ขอผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว
ขบวนสิบ นะครับ อุตราวิถี
ขบวนที่ หนึ่งสามห้า ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ หก ค่ะ
ขบวนด่วนพิเศษอุตราวิถีที่ สิบ เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าจอดสถานีดอนเมืองนะฮะสถานีใหม่
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะลงสถานีดอนเมือง ให้ท่านผู้โดยสารลงประตูด้านซ้ายมือนะครับ ที่นี่ สถานีดอนเมืองขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่เจ็ดเป็นขบวนรถพิเศษขบวนที่หนึ่งศูนย์ รับส่งผู้โดยสารต้นทาง สถานีเชียงใหม่ปลายทาง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากรถ ท่านผู้โดยสาร ที่จะเดินทางไป สถานีหลักสี่บางเขนให้ท่านลงที่ สถานีดอนเมือง และต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจาก สถานีดอนเมืองแล้ว สถานีถัดไปเป็น สถานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ เพื่อความปลอดภัย ขึ้นลงบันไดเลื่อนโปรดชะลอบันไดด้วยครับ
ขบวน สิบ นะครับมาจากเชียงใหม่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงไฮซีซั่นช่วงหน้าหนาวคนก็เดินนิยมเดินทางนะครับไปเที่ยวเหนือ เห็นได้จากจำนวนผู้โดยสาร เยอะเลยนะครับผม
สิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ หก ค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว ขบวนที่ หนึ่งสามห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ หก ค่ะ Attention please dear passenger. The rapid train number one three five. The rapid train number one three five service to อุบลราชธานี will be the next about to arrive at platform six.
ด้าน ท้ายนะครับก็เป็นตู้นะ ตู้ปั่นไฟ
Platform six.
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับขบวนหนึ่งสามห้าก็น่าจะเข้าเทียบ
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว
ชานชาลาฝั่งที่ผมยืนอยู่
ขบวนที่ หนึ่งสามห้า
สถานีประกาศขบวนหนึ่งสามห้าแล้ว
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ หก ค่ะ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
นี่ครับบรรยากาศเครื่องบินในยามเช้าที่สนามบินดอนเมือง
ปลายทางสถานีอุบลราชธานีนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ หก ค่ะ Attention please dear passenger. The rapid train number
เครื่องบิน กำลัง take off
one T five. The rapid train number one T five.
For age.
ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้าต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี เข้ามาเทียบชานชาลาที่หกนะฮะที่ผมยืนอยู่ ได้รถจาก คิว เอส วาย หมายเลข ยังมองไม่เห็น <laughs> เลขที่ออกเลขที่ออก ห้าสองสองสี่
โปรดทราบที่นี่สถานีดอนเมืองขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่ หก เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งสามห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีมีตั๋วแล้วขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีดอนเมืองแล้ว จะจอดรับส่งผู้โดยสารสถานี รังสิตเชียงรากอยุธยาชุมทางบ้านภาชีปลายทางสถานีอุบลราชธานี โปรดทราบ
ด้านหน้านะครับตู้บพหโหเลขสวยด้วย
ที่หก
หนึ่ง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 
ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามห้า
ลายอินเดียนะ
รับส่งผู้โดยสารต้นทาง
สีคลาสสิก
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีมีตั๋วแล้วขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีดอนเมืองแล้วจะจอดรับส่งผู้โดยสารสถานี รังสิตเชียงรากอยุธยาชุมทางบ้านภาชีปลายทางสถานีอุบลราชธานี
ตอนนี้ยังไม่สัญญาณไฟเขียวนะครับผม
ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามห้าต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง สถานีอุบลราชธานีแล้วนะครับ สถานีถัดไปเป็นสถานีรังสิตครับ
สถานีประกาศนะครับปล่อยขบวนรถ ขบวนหนึ่งสามห้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี บรรยากาศนะวันธรรมดานะครับรถโล่ง ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ รับประกันได้เลยนะครับเต็มแน่นอน <laughs> ตู้สุดท้ายนะครับเป็นตู้ชั้นสอง ไปแล้ว คลิปนี้นะครับเราได้สองขบวนติดเลย ขบวนสิบแล้วก็ขบวนหนึ่งสามห้าทั้งรถเที่ยวล่องแล้วก็เที่ยวขึ้น อันนี้บรรยากาศนะครับสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่ ด้านตรงข้ามก็จะเป็นสนามบินดอนเมือง เราจะเห็นบรรยากาศดีนะครับแล้วก็มีเครื่องบินคอย take off ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ